สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Job Update นะครับ จัดโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ เราจะไปสัมภาษณ์บริษัทชั้นนำในจังหวัดเพชรบูรณ์ว่าต้องการคนแบบไหนเข้าทำงาน ลองมาฟังกันครับว่าวีสถาปัตย์ต้องการคนแบบไหนเข้าทำงาน มีคำแนะนำสำหรับคนที่กำลังสมัครงาน และนักเรียนนักศึกษาจบใหม่อย่างไรบ้าง
ผมในฐานะเป็นฝ่ายบริหารนะครับในส่วนของบริษัทวีสถาปัตย์เนี่ยต้องขอขอบคุณทางสำนักงานจัดหางานนะครับที่ได้เข้ามาพูดคุย
มีนโยบายในการคัดคนอย่างไรบ้างครับ
นโยบายที่ทางผู้บริหารให้มาเนี่ยเราจะเน้นมุ่งเน้นไปเรื่องของทัศนคติครับส่วนเรื่องความสามารถทักษะเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญแต่สิ่งสำคัญแล้วเนี่ยเราก็จะมองคู่กัน
มีกระบวนการและการสรรหาคนอย่างไร
นี่ในส่วนของของกระบวนการในการสรรหาของทางบริษัทวีสถาปัตย์เนี่ยเราลดขั้นตอนในเรื่องของการให้ผู้สมัครเข้ามาสำนักงานโดยจะมีการโทรสัมภาษณ์ก่อนหลังจากนั้นเราก็จะมีการสัมภาษณ์ในกลุ่ม ไลน์ หรือจะเป็น Zoom หรือจะเป็น Microsoft Teams ด้วยสภาวะที่มีการแพร่เชื้อของโควิดทางต้นสังกัดร่วมกับทางเราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานคัดกรองเนี่ยคิดว่าเหมาะสมเราก็จะเชิญเข้ามาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งที่สำนักงานใหญ่
ต้องการคนแบบไหนมาอยู่ในองค์กร
ทางผู้บริหารทั้งสองท่านเนี่ยท่านก็ให้ความกรุณาความเมตตาในการที่ดูแลเราทุกคนเหมือนลูกเหมือนหลานการจะเลือกใครสักคนเข้ามาเนี่ยก็คงต้องมองเรื่องความผูกพันความเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็การช่วยเหลือกันนี่คือสิ่งสำคัญ
คนที่ต้องการทำงานกับวีสถาปัตย์ต้องทำอย่างไรบ้าง
ผู้ที่สนใจที่จะมาสมัครงานกับทางวีสถาปัตย์นะครับอย่างแรกเลยนะครับอยากให้ศึกษาองค์กรก่อน สอง ทำความเข้าใจในตำแหน่งงานที่เราจะมาสมัครว่าไม่ว่าจะคนที่มีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์เนี่ยยังไงแล้วอยากให้ลองไปศึกษาดูว่าในตำแหน่งเนี้ยเราต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างส่วนเรื่ององค์ความรู้เนี่ยในส่วนแรกคือระหว่างคนที่จะมาเข้ามาร่วมงานกับเราในตำแหน่งที่เรากำหนด สอง หน้าที่ของทางองค์กรเองที่จะคอยพัฒนาเขาในเรื่องที่จะไปในการที่จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้เดินคู่กันครับ
อะไรคือหัวใจหลักของการคัดเลือกคน
วิธีการคัดเลือกเราไม่ใช่เลือกบนพื้นฐานว่าต้องเป็นคนเก่งจริงๆเรามองเรื่องคนดีแล้วก็คนที่มีความตั้งใจผมผมเฉลยข้อหนึ่งก็ได้ครับคนที่มาสัมภาษณ์งานกับทางเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเขาเคยทำงานจริงจังเขาจะบอกรายละเอียดให้พวกเราได้เข้าใจถ้าเขาสามารถพูดและอธิบายให้เราเห็นภาพร่วมกับเขาได้เรามองมิติอย่างนี้ครับก็คือเขาคือคนทำงานและเขารู้งานจริง
ข้อคิดสำหรับนักเรียนนักศึกษาจบใหม่และผู้ที่กำลังสมัครงาน
จริงๆในฐานะที่ผมอยู่ในอาชีพของงานบุคคลมาตลอด ยี่สิบสี่ ปีนะครับอยากให้รีบค้นหาตัวเองตั้งแต่ปีสามเป็นต้นไป สอง อยากให้มีความเข้มข้นช่วงระหว่างถ้าเรามีโอกาสได้ฝึกงานเพราะว่าการฝึกงานเนี่ยมันได้เรียนรู้การที่จะเราเข้ามาสู่กระบวนการในตลาดงานแรงงานและที่สำคัญเนี่ยอย่าท้ออย่าอย่ามองว่าให้มาทำอะไรที่สิ่งง่ายๆทุกๆอย่างที่ทุกๆองค์กรได้ให้ทำไปเนี่ยผมว่ามันมีมันมีมูลค่า มันมีที่มาที่ไป อย่างยกตัวอย่างงานบางงานเรามอบหมายให้ทำไม่ได้ มันก็มีเหตุผล งานบางงานก็เราจะทำงานอะไรที่มันซ้ำๆมันก็มีเหตุผล แต่สิ่งสำคัญเนี่ยระหว่างที่เราฝึกงาน สาม เดือน สี่ เดือนเนี่ยให้กำลังใจน้องๆนี้ครับว่านั่นคือการเรียนรู้และปรับตัวในองค์กรนั้นแล้ว มันก็จะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะไปอยู่ในองค์กรถัดๆไป ก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อภาพองค์กรแต่ละที่เนี่ยมันมีความหลากหลายไม่เท่ากัน
เด็กจบใหม่ควรนำเสนออะไรเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้งาน
น้องๆที่จบใหม่ ผมอยากให้ความสำคัญในการลงรายละเอียดเรื่องการฝึกงานลงไปเลยนะครับ หลายๆ ครั้งทางผมแล้วทางทางทางทีมงานเนี่ยได้เห็นใบสมัครนักศึกษาจบใหม่ส่วนใหญ่ว่าจะบอกว่านักศึกษาฝึกงาน แต่ไม่ได้ลงรายละเอียด อย่ามองข้ามในส่วนนี้นะครับ นอกนั้นเราเห็นอยู่ทางสคริปต์อยู่แล้วว่าคุณเรียนเป็นยังไงวิธีการเป็นยังไง มันจะมีไทม์ไลน์บอกอยู่ว่าระหว่างคุณเรียน สี่ ปีเนี่ยคุณมีความมุ่งมั่นแค่ไหนแต่เกรดเฉลี่ยไม่ได้เป็นตัววัดผลว่าคุณจะไปประสบความสำเร็จสำหรับกลุ่มที่สอง กลุ่มที่คนที่มีประสบการณ์คืออยากให้ลงละเอียดของเนื้องาน แต่ไม่ต้องละเอียดแต่ต้องมีระดับขั้นตอนของมันลำดับจัดความสำคัญของงานให้ถูกว่าอะไรควรทำอะไร อย่างเช่น ยกตัวอย่างทำงานในตำแหน่งของเจ้าที่บุคคล เจ้าที่งานบุคคลมีหลากหลายมาก แต่ถ้าเราเคยทำพวกงานว่าจ้าง คุณบอกเลยกระบวนการคุณทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นั้นน่ะมันจะมาบอกได้ว่าคุณได้ทำงานแค่ไหนพอเราได้เห็นข้อมูลตรงนี้เราในฐานะคนคัดเลือกเราก็จะถามต่อหลังจากคำถามนี้ว่ากระบวนการคุณทำยังไงที่การเลทอัดขอข้ออนุมัติค่าจ้างจะไง มันก็ได้มีกระบวนการที่จะซักถาม
ฝากเรื่องอะไรเป็นพิเศษสำหรับคนสมัครงาน
การตรงต่อเวลาเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การนัดหมายเราควรจะต้องมาอย่างน้อยก่อนล่วงหน้าประมาณ สิบห้า นาทีเป็นต้นไป เพื่อมานั่งดูบรรยากาศ เพื่อมาดูดูองค์กรก็เป็นยังไง และที่สำคัญเนี่ยคุณมากรอกใบสมัครก่อนเนิ่นๆแล้วนั่งดูคุณก็จะมีคำตอบอยู่แล้วในตัวว่าคุณโอเคกับองค์กรนั้นๆไหม อันนี้ฝากให้แง่คิด
สำหรับคนที่ต้องการทำงานกับวีสถาปัตย์
ผมในฐานะตัวแทนของฝ่ายบริหารนะครับ ผมยินดีต้อนรับผู้สมัครทุกๆท่านมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ การมาสมัครงานกับวีสถาปัตย์ในมุมมองของผมในอาชีพนี้ อย่างน้อยเนี่ยมันคือการได้พูดคุยกัน อย่ามองว่าเป็นเข้ามาสมัครงานแล้วจากไป ผมมองผมมองเรื่องของการ พี อาร์ องค์กร การได้รู้จักเรา แล้วก็การได้รู้จักตัวเราเองด้วย เพราะว่าเวลาผมกับทีมงานสัมภาษณ์เนี่ยเราจะ feedback หรือแจ้งกลับว่าจุดไหนที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง จุดไหนคุณต้องปรับเพื่อให้คุณได้รู้จากตัวคุณเองแล้วก็พัฒนาตัวต่อไปครับ